Hi guys, welcome to กินแก้กรรมนะคะ เราอยู่กับมาร์ช้
เย
เราทักทายยังไงรู้ไหมที่เนี่ย
ยังไง
เขาหอมแก้มกันอย่างเงี้ย
อย่าท้านะ
ทำไม่ on the side เราจะสอนอย่างนี้
<laughs> อ๋อ
จะได้แบบว่านี่คือการ break the ice
อ๋อ
แล้วนี่คืออะไรนะที่บอกเมื่อกี้
ลูกชิ้นหัวนม
Why
ไม่มันเป็นลูกชิ้นหัวนม
ตั้งชื่อเองปะ
ไม่ใช่เขาเรียกกันอยู่แล้ว
เหรอ งั้นถามหน่อย
มัน
ของยูไซส์เท่าไหร่
เออ โหไม่เท่านี้หรอก ใครจะไปเท่านี้
แป๊บเดียวนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อยากรู้ว่าเด็กตอนนั้นเขาคบกันยังไงอะ
3-4ปี มันคลาสสิกนะแบบแค่ไปดูหนังแล้วแบบอย่างเงี้ยแค่อย่างเงี้ยโทษนะโทษนะอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากแล้วมือสั่นแล้วแค่มือเผลอไปโดน
ไม่ต้อง sorry ทำให้ดูเลย อ๋อโอเคโอเค
<laughs> เป็นคนแบบกราฟขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้ thank you ตักข้าวให้เหรอ
ตักให้ตั้งนานแล้วนะ ไม่อยากทำให้ดู
ไม่มีใครตักข้าวให้เลยอ่ะชีวิตเนี้ย
แกะกุ้งให้ยังได้นะแกะให้
Oh my god ลองเผื่อตกก็จะรับใช่ปะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแก้กรรมแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
นี่ถึงเวลาแก้กรรมแล้ว
<laughs>
ดูได้ทาง POPS ที่เดียวเท่านั้น